สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว เป็น แก้วแบบสวยค่ะ เป็น ผมเพิ่งได้มานะครับ เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูนะครับ เป็น จะมาดู เลยนะครับ ขออนุญาตไปแกะแป๊บนึงนะครับ นี่ค่ะเป็นแก้วแบบนี้ค่ะ สามารถหมุนมิกกี้เมาส์ได้นะครับ เป็นแก้วแบบเปิดฝาตรงนี้เปิดจุกกินเอานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เขาจะมี นี่มาให้ด้วยครับในกล่อง นะครับ หมดแล้วครับ ไม่เชื่อดูเลยครับ แก้วเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ นี่นะครับในแก้วไม่มีอะไร นี่ก็หลอดธรรมดาครับ เป็นแก้วของมิกกี้เมาส์นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ ขอบคุณครับ